และในช่วงนี้นะคะก็เชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ คนก็คงจะตั้งตารอคอยนะคะ กับการแนะนำรถหรูค่ะในเครือของ ที เอส แอล นะคะสำหรับวันนี้เราจะแนะนำสองรุ่นด้วยกันมีรุ่นไหนบ้างคะ
ครับ อ่าคันแรกเป็นคันนี้เลยครับอ่า Porsche Boxster ครับ
ค่ะ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วดีไซน์สวยงามเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่าขนาดน่าจะย่อมลงมาหน่อยจากรุ่นที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ครับก็รุ่น Boxster รุ่นนี้เนี่ยก็จะถูกดีไซน์ให้มีขนาดเล็กลงจากรุ่นที่แล้วนิดนึงนะครับเพื่อลดน้ำหนักของตัวถังนะครับและเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องยนต์ให้มันดีขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เครื่องยนต์มีกี่แบบคะรุ่นนี้
รุ่นนี้มีเครื่องยนต์ทั้งหมดสองแบบนะครับเป็นเครื่อง สามพันห้าร้อย กับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ
แล้วเรื่องสเปคต่างๆค่ะ มีรายละเอียดยังไงบ้าง
เอ่อเอาเรื่องของ performance ก่อนแล้วกัน performance เนี่ยก็คือเนื่องจากตัวถังเนี่ยมีขนาดเล็กลงเบาขึ้นนะครับมันทำให้แรงม้านี่มีสูงขึ้นจากรุ่นที่แล้วนะครับนะพอแรงม้าสูงขึ้นเนี่ยก็การขับขี่ก็มีความสนุกมากขึ้นนะครับจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง
แรงม้า อ่ะ performance ค่ะ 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 ค่ะ
อัตราสิ้นเปลืองก็ดีขึ้นจากรุ่นที่แล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม ค่ะ แล้วเรื่องของล้อล่ะคะ
ก็ Boxster ตัวนี้ก็จะเป็นลายคลาสสิกนะครับเป็น Boxster คลาสสิกปกติของตัว
ค่ะ
Porsche ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าถ้าหากลูกค้าต้องการเพิ่มเติมในเรื่องของ option ต่างๆ เราก็มี service ตรงนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับโดยโดยส่วนมากแล้วคนที่ใช้ Porsche เนี่ย
อืม
ถ้าเลือกที่จะ customize ตัว option ได้เองเนี่ยเขาก็อยากจะเลือกอาจจะแต่ว่าอาจจะต้องรอรถนานนิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแต่เราก็มีบริการเสริมตรงนี้ให้ด้วยนะคะ
ครับดีครับยินดีครับ
แล้วข้างในล่ะคะมองเข้าไปเหมือนห้องนักบินเลย
ครับ
ของเล่นเยอะมากเลยนะคะ แนะนำนิดนึงค่ะ
ก็จริงๆ Boxster เป็นรถที่ขับสนุกอยู่แล้วนะครับทีนี้ภายในก็จะเป็นถูกออกแบบมาด้วยหนังนะครับอย่างดีแล้วก็
ค่ะ
เหมาะกับการใช้งานลักษณะประจำวันนะครับปกตินะครับก็
อืม
ก็ค่อนข้างฟูครับคันนี้
มาถึงอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เชื่อแน่ว่าสาวกของ Beetle นะคะ ไม่พลาดแน่นอน
ครับ
รุ่นนี้มีความพิเศษยังไงคะ
ก็เป็น The New Beetle นะครับก็เป็น
ค่ะ
model change นะครับถ้า ดูลักษณะของตัว Beetle จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้จะดูทำให้ดูเรโทรมากขึ้นนะถ้าถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วนะครับจะมีลักษณะของการดีไซน์ที่
อืม ค่ะ
ทั้งภายในภายนอกที่ดูดูย้อนยุคกลับไปสมัยก่อนๆค่อนข้างเหมือนเดิมมากนะครับทั้งล้อเอยแล้วก็ภายในที่ใช้วัสดุที่ดูแข็งแรงและดูสวยงามมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คือคงความคลาสสิกแล้วก็เพิ่มความเรโทรเข้าไปหน่อย
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ใช่
อันนี้ถูกใจคนที่ชอบแนวย้อนยุคหน่อยๆนะคะ
ถูกใจ ครับ
อย่างรุ่นนี้นี่น่าจะเหมาะกับกลุ่มคนประมาณไหนอะคะ ไลฟ์แนะนำอืม
แน่นอนต้องวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นที่ชอบสีสันไม่ต้องต้องการความไม่เหมือนใคร
ค่ะ อ่า
นะครับต้องการความไม่เหมือนใครดูสีสัน สดใสหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ข้างในเห็นบอกว่าห้องโดยสารกว้างขึ้นด้วย
ครับก็ ภายในจะแตกต่างจากรุ่นที่แล้วค่อนข้างมากนะครับก็จะดีไซน์ให้ดู เรโทร
ค่ะ
หน่อยมากๆหน่อยแต่ว่า
อืม
ใช้วัสดุที่ดูทันสมัยขึ้นมันก็จะผสมผสานกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ใช้เครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียง Fender ซึ่งเป็นเครื่องเสียงที่เราจะคุ้นเคยกับ
ค่ะ
ยี่ห้อนี้กับอุปกรณ์ดนตรีกีตงกีตาร์จะยี่ห้อ
อืม
Fender
ค่ะ เพราะฉะนั้นเสียงทุกโน้ตที่เขาเก็บได้หมดเลย
ใช่ใช่
ค่ะ
เสียงดีครับ
นอกเหนือจากลักษณะภายนอกที่เราเห็นรูปลักษณ์แบบนี้แล้ว
ครับ
ไม่ธรรมดานะคะ ได้รางวัลด้วย เป็นรางวัลอะไรอะคะ
ก็เป็นการโหวตของผู้ใช้รถยนต์นะครับจากการตกแต่งภายในนะครับก็จะเป็น
ค่ะ อืม
หนึ่งในห้ารถยนต์ที่มีการตกแต่งภายในที่น่าใช้มากที่สุด
อืม
นะครับก็ถือว่า ดีทีเดียวสำหรับคนที่ชอบสาวก
ค่ะ
Beatles นะครับ
อันนี้ถูกใจมากๆนะคะ
ครับ
รวมไปถึงรุ่นก่อนหน้านี้ด้วยนะคะเอาล่ะ
ครับ
พอหอมปากหอมคอ แต่ว่าจริงๆแล้วที่โชว์รูมของ ที เอส แอล เนี่ย ก็มีรถหรูเนี่ยหลากรุ่นหลายแบรนด์เลย
ครับผม ครับ
นะคะ ยังไงก็มาเยี่ยมชมกันได้ทั้ง สี่ สาขาเลยเนาะ
ใช่ครับ
คุณชนาสินคะ ถ้าหากว่าสมมติเบนเองเนี่ยออกรถจากที่อื่น แต่ว่าอยากจะมาให้ทาง ที เอส แอล ช่วย service ให้ ตรงนี้ได้ไหมคะ
ครับ แต่ก่อนเนี้ยไม่ได้นะครับแต่ก่อนนี้เราอาจจะมีวิธี
ค่ะ มีเงื่อนไข
อาจจะ ใช่ครับเนื่องจากเราต้องการจะดูแลลูกค้าเราเป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราเราเห็นว่าลูกค้ากลุ่มนี้กลุ่มที่
อืม ค่ะ
ยังไม่เคยมีประสบการณ์กับทางบริษัทเลยนะครับแต่เลือกซื้อ
ค่ะ
กับที่อื่นเพราะว่าด้วยความสนิทสนมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีต้องการให้เราดูแลเนี่ยค่อนข้างเยอะมากในปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยเปิดช่องทางนะครับให้ลูก
ค่ะ
ลูกค้าที่ไม่ได้ซื้อรถกับเรานะครับซื้อรถกับที่อื่นมาเนี่ย
อืม ค่ะ
นำรถเข้ามาให้เราดูแลได้นะครับผ่านบัตร
อืม
Miracle Card ที่เราเห็นเมื่อกี้ที่เราให้ผมให้ดูนะครับก็ก็คือใช้บัตรเนี่ยเป็นตัวแทน
ค่ะ รับสิทธิ์ตรงนี้ไป
รับสิทธิ์ตรงนี้ไปครับ
ค่ะ
สามารถทำได้ครับ
อืม แล้วความสะดวกสบายแล้วก็บริการที่เราจัดไว้ให้กับลูกค้า
ครับ
ในส่วนของ เอส เอ็ม อาร์ ที มีอะไรบ้างคะ
ก็ตัว เอส เอ็ม อาร์ ที เองเนี่ยนอกจากเรา มีศูนย์บริการเรื่องของเครื่องยนต์นะครับซ่อมดูแลเครื่องยนต์ซ่อมแก้ไขนะครับเครื่องยนต์แล้วยังมีเครื่องของตัวถังด้วยสีและตัวถังด้วยนะครับก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่แจ้งวัฒนะ
อืม
นะครับ หลังจากที่เราซ่อมเครื่องยนต์แล้วซ่อมตัวถังซ่อมสีเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
การ ทำสปารถเนี่ยครับก็คือเรื่องของการ
อืม
เคลือบแก้วนะครับเคลือบแก้วขัดเคลือบสีต่างๆนานานะครับเราก็มีบริการส่วนนี้ด้วย
เรียกได้ว่าถูกใจโดนใจในเรื่องของรถยนต์รุ่นต่างๆ ที่นำมาตอบโจทย์ลูกค้าตามความต้องการ แล้วก็อุ่นใจในเรื่องของการบริการด้วยนะคะยอดเยี่ยมทีเดียวค่ะ
ครับ
สุดท้ายนะคะ อยากจะให้คุณชนาสินค่ะ ช่วยฝากขอบคุณลูกค้าของ ที เอส แอล ที่ชมอยู่ค่ะ
ครับก็กราบขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เลือกไว้วางใจที่ให้เราเป็นคนดูแลนะครับรถยนต์ราคาแพงของท่านนะครับ ก็ สำหรับ ผู้ที่ใช้รถยนต์นำเข้าอยู่ หรือว่าผู้ที่กำลังมองหารถยนต์นำเข้านะครับ ก็อยากจะ อยากจะให้ ช่วยพิจารณานะครับในส่วนของ
ความน่าเชื่อถือด้วย
บริการหลังการ ความน่าเชื่อถือ แล้วก็บริการหลังการขายนะครับของผู้ประกอบการหรือผู้ขายรถให้กับท่านนะครับบางทีมันจะทำให้ท่านใช้รถยนต์นำเข้าได้สบายใจมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะและในส่วนของ Motor Expo ค่ะย้ำกันสักนิดนึง
ก็ปลายปีนี้ครับอีกไม่กี่วันนี้นะครับก็จะถึง
ค่ะ
Motor Expo แล้วนะครับ
อย่าลืมล็อกคิวให้ว่างแล้วก็แวะไปที่บูธของ TSL Auto Corporation กันเยอะๆนะคะในวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณชนาสินมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ร่วมค้นหาไลฟ์สไตล์ในแบบฉบับของคุณและความเป็นคุณผ่านสมรรถนะและเครื่องยนต์ที่ยอดเยี่ยมในบูธของ ที เอส แอล กับงาน Motor Expo นะคะเช่นเคยค่ะแนะนำติชมรายการสามารถติดต่อกับเราได้ที่ insight variety at nation group dot com คลิปย้อนหลังรายการทุกเทปแวะเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nation e jobs ดอท คอม นะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีค่ะ